ສະບາຍດີ LT Vision เพิ่มเที่ยววิ่งวันหยุดรถเมล์สะพานมิตรภาพไทยลาว สถานีรถไฟลาวจีน รัฐวิสาหกิจรถเมล์นครหลวงเวียงจันทน์ได้ประกาศเพิ่มเที่ยวรถประจำทางสาย 47 สะพานมิตรภาพลาวไทย ถึงสถานีรถไฟลาวจีน ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ค่าโดยสาร 20,000 กีบ หรือประมาณ 41 บาท โดยวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี ให้บริการวันละ 1 เที่ยว รถออกจากสถานีรถเมล์ตลาดเช้า เวลา 12 นาฬิกา จอดที่ป้ายรถเมล์สะพานมิตรภาพลาวไทย และออกจากสะพานมิตรภาพลาวไทยเวลา 13 นาฬิกา ถึงสถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทน์เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที นอกจากนั้นครับ จะจอดรอผู้โดยสารที่หน้าสถานี 2 ชั่วโมง 15 นาที แล้วออกจากสถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทน์เวลา 15 นาฬิกา 45 นาที ถึงสะพานมิตรภาพลาวไทยเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ให้บริการวันละ 2 เที่ยว รถออกจากสถานีรถเมล์ตลาดเช้า เวลา 12 นาฬิกา เพื่อไปจอดที่ป้ายรถเมล์สะพานมิตรภาพไทยลาวเที่ยวแรก ออกจากสะพานมิตรภาพลาวไทยเวลา 13 นาฬิกา ถึงสถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทน์เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที รถจะจอดรอผู้โดยสารที่หน้าสถานีเป็นเวลา 15 นาที แล้วออกจากสถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทน์เวลา 13 นาฬิกา 45 นาที ถึงสะพานมิตรภาพไทยลาวเวลา 14 นาฬิกา 15 นาที เที่ยวที่ 2 ออกจากสะพานมิตรภาพลาวไทยเวลา 14 นาฬิกา 45 นาที ถึงสถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทน์ 15 นาฬิกา 15 นาที จากนั้นครับจะจอดรอผู้โดยสารที่หน้าสถานีเป็นเวลา 30 นาที แล้วออกจากสถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทน์เวลา 15 นาฬิกา 45 นาที และถึงสะพานมิตรภาพลาวไทยเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี.